ครับตัว เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นสำคัญเป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้เลยนะครับนั่นก็คือการที่ท็อฟฟี่เสียเงินเอเวอร์ตันตามหานายใหม่อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ทำการปลดราฟาเอลเบนิเตสเส้นผลงานห่วยออกจากทีมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีการคุยสามประเด็นเรื่องแรก เบื้องหลังในการปลดเอลราฟาครั้งนี้สองทำไมตลอดช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเอเวอร์ตันยังวนเวียนอยู่ในกราฟเดิมๆครับพายเรือวนอยู่ในอ่างตามหากุนซืออยู่ตลอด และสาม ผ่าโอกาสการเป็นเจ้านายใหม่ของท็อฟฟี่ในบรรดาตัวเต็งที่อยู่ใน list ในเวลานี้ นี่คือสามเรื่องที่เราจะคุยกันในประเด็นนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel อย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณ Suzuki รถยนต์ ซูซูกิ เซเลริโอ ข้อเสนอสุดพิเศษกับ ซูซูกิ เซเลริโอ คอมแพคคาร์สุดคุ้มค่าคุณภาพเกินตัวขับสนุกคล่องตัวและยังประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนสบายๆเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ ไปเริ่มกันที่เบื้องลึกเบื้องหลังของการปลดเอลราฟาครั้งนี้ครับแน่นอน ถ้าเรามองถึงผลงานมันก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงว่าราฟาอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้นไม่ได้อีกต่อไปครับผลงานแย่มากบอกเลยว่าแย่สุดๆเลยอาจจะมีช่วงเวลาเหมือนจะฮันนีมูนครับช่วงเวลาที่เอลราฟาเหมือนจะเอาชนะหัวใจของแฟนบอลท็อฟฟี่ได้เพราะว่าในช่วงเจ็ดเกมแรกเอลราฟาเคยพาทีมออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะถึงสี่จากเจ็ดเกมแรกป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณหัวตาราง แต่แป๊บหนึ่งครับพอมีปัญหาตัวบาดเจ็บ แล้วขุมกำลังหรือว่า squad depth ของเอเวอร์ตันไม่ได้มีเชิงลึกที่ยอดเยี่ยมเหมือนหลายๆทีมพอเจ็บไปปุ๊บซึ่งเป็นตัวหลักทีนี้เส้นกราฟชีวิตของท็อฟฟี่เป๋ไปเป๋มาเลยฮะแกว่งเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเลย แต่ นี่คือตัวสะท้อนให้เห็นว่าเอลราฟา ยังเป็นกุนซือที่ดีหรือไม่ กุนซือที่ดีโค้ชที่ดีต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ได้ครับไม่ใช่ว่าต้องมีทีมที่สมบูรณ์แบบตลอดเวลาไม่ได้เป็นแบบนั้น นั่นเองที่เขาสอบตก แล้วเรื่องต่อมา การจัดตัวผู้เล่นบางครั้งปอดแหกเกินไป บางครั้งจัดทีมด้วยห่วยแตก บางครั้งเปลี่ยนทีมไม่ได้เรื่อง บางครั้งแก้เกมไม่ได้เห็นผล ต่อมาครับ เอเวอร์ตันเป็นทีมที่แพ้ให้กับทีมน้องใหม่ สาม ทีมครับ เป็นทีมเดียวด้วยนะครับ ที่แพ้ให้กับทีมน้องใหม่ สาม ทีม เป็นไปได้อย่างไร ต่อมาครับ ฟุตบอลสิ่งสำคัญที่สุด คือเรื่องของผลลัพธ์ การชนะแค่เกมเดียวจาก สิบสาม เกมหลังสุด และถ้าคิดกันอีกในเรื่องของคะแนน การที่คุณเก็บได้เพียงแค่ หก คะแนนจาก สิบสาม เกมดังกล่าว และเป็นการชนะแค่ครั้งเดียวตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความย่ำแย่ของทีมเอเวอร์ตัน นี่คือฟอร์มการเล่นของทีมที่จะตกชั้นชัดๆครับ และเร็วร้ายกว่านั้น เอลราฟาเหมือนจะคุมนักเตะชุดนี้ไม่อยู่ มีปัญหาทั้งในและนอกสนาม ในสนาม นักเตะบางคนไม่ตอบโจทย์ หรือว่าไม่ตอบสนองกับความต้องการของเอลราฟา นอกสนาม เขายังดูแข็งกร้าวเกินไป ดูจะเข้าไม่ถึงในตัวกลุ่มนักเตะระดับซีเนียร์ แล้วมันก็เป็นที่มาที่ทำให้ลูกาดีน ต้องเก็บกระเป๋าออกจากทีมไปอยู่ในมือของสตีเฟนเจอราร์ด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีข่าว ในการที่เราจะเห็นได้ว่าลูกาดีนจะออกจากทีมเอเวอร์ตันเลย และต่อมาครับเจ้าของสโมสรไม่สามารถที่จะรั้งตัวราฟาได้อีกแล้ว เพราะว่ามันหมดข้อแก้ตัวแล้ว คือตอนแรกเนี่ยมันมีกลิ่นว่าเอลราฟาจะโดนไล่ออกจากตำแหน่งในวันที่เอเวอร์ตันแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเละเทะในศึกดาร์บี้แมตช์ วันนั้นเนี่ยมันมีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารคิดจะปลดเอลราฟาทันทีครับ เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม แต่ฟาฮัดโมจิรีและคนสนิทของเขาที่เป็นผู้เลือกเอลราฟาเข้ามาคุมทีมต่อคาร์โล อันเชล็อตติเนี่ยไม่ยอมครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอสักนิดนึงได้ไหม รออีกสัก สองสาม วีคได้ไหม รอให้ตัวหลักทยอยทยอยกลับคืนมา แล้วก็ให้ทีมเนี่ยสมมุติแบบมากขึ้นกว่าเดิมได้ไหม แล้วค่อยรอดูผลงานกัน แต่ผลงานก็ยังสารบัญเตี้ยลงครับ ที่รับไม่ได้คือในเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับนอริชซิตี้ ทีมที่เป็นบ๊วย แล้วคุณแพ้ แล้วแพ้แบบโอ้โหไม่เหลือสภาพ แพ้คาบ้านต่อไบรตัน อันนี้ก็รับไม่ได้ แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ ซึ่งเป็น สาม เกมที่คุณควรจะมี เก้า คะแนน และแน่นอนครับ คนทั้งเมืองไม่เอาเอลราฟาอีกต่อไป นี่คือส่วนหนึ่งของเบื้องลึกเบื้องหลังในการไล่เอลราฟาครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะชนะใจแฟนท็อฟฟี่ได้ เขาไม่สามารถที่จะนำพาในแง่ง่าบวกให้กับทางสโมสรได้ เขาไม่สามารถที่จะ สร้างผลงานที่ดีให้กับทีมได้ ทั้งที่ขุมกำลังผู้เล่นชุดนี้ของเอเวอร์ตัน มันไม่ควรจะจมปลักอยู่ในโซนใกล้ๆสีแดงท้ายตารางครับ ตอนนี้เอเวอร์ตันน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่ามีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอยู่ หก แต้มเท่านั้น นี่คือสาเหตุครับที่เอลราฟาต้องไป ทีนี้ขยับมาถึงประเด็นต่อมา ทำไมครับ ทีมรวยอย่างเอเวอร์ตัน ทีมที่มีเงินใช้จับจ่ายใช้สอยอย่างแบบสบายๆ ทีมที่กำลังจะสร้างสนามใหม่มูลค่า โอ้โห สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านปอนด์ ทีมที่เคย ทุ่มทุนสร้าง กับการเสริมทัพตลอด หก ปีที่ผ่านมาในระดับมากกว่า ห้าร้อย ล้านปอนด์ ยังคง ทรงๆสุดๆ ยังคงไม่ได้ก้าวย่างไปถึงในระดับท็อปหัวตารางเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ประเด็นนี้เราจะมาคุยกันครับ ตลอด หก ปีที่ผ่านมา เอเวอร์ตันมีการเปลี่ยนกุนซือแล้วถึง ห้า คนครับ นับตั้งแต่ที่ฟาฮัดโมชิรีประธานสโมสรตัดสินใจปลดโรเบโตมาร์ติเนส อดีตกุนซือของวีแกน และกุนซือคนปัจจุบันของทีมชาติเบลเยียม และเป็นกุนซือที่อยู่ระดับตัวเต็งในการที่จะกลับคืนมา คุมทีมท็อฟฟี่อีกครั้งหนึ่ง ฟาฮัดโมชิรี ปลดมาร์ติเนสในปี สองพันสิบหก หลังจากเขาเกือบคุมทีมครบ สาม ปี แต่ที่น่าสนใจครับ เปลี่ยนมาแล้ว ห้า คน และไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนเลย ที่มีชีวิตอยู่ในรั้วกูดิสันพาร์ค เกินซีซั่นครึ่งครับ ทุกคนจะมีอันเป็นไปกันทั้งหมดครับ ในระยะไม่เกินปีครึ่ง อ่ะอย่างเช่นโรนัลด์คูมัน กุนซือชาวดัช อยู่กับทีม หนึ่ง ปีกับอีก สี่ เดือน แต่ถลุงเงินกองคลังไปมากมายครับ แต่ผลงานไม่ได้เข้าตาเลย ต่อมาครับ บิ๊กแซม แซมอาร์ไดส์ เข้ามาช่วยพยุงไม่ให้ทีมตกชั้นอยู่ หก เดือน ต่อมาครับ มาโกซินวาถูกแต่งตั้ง แต่ก็อยู่แค่ หนึ่ง ปี หก เดือน ต่อมาครับ เป็นคาร์โลชาลอตติ อยู่กับทีม หก เดือน ราฟาเบนิเตส มีชีวิตกับเอเวอร์ตันอยู่ หก เดือนครับ นี่คือบรรดา ห้า กุนซือที่เข้ามาแล้วจากไป อายุการใช้งานไม่เกินปีครึ่ง ค่าเฉลี่ยคร่าวๆ คนละ หนึ่ง ปี นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ ถ้ามองถึงการวางแผนงานในระยะยาว ไม่ใช่เรื่องที่ดีของเอเวอร์ตัน คุณใช้จ่ายแบบมือเติบ แต่เส้นกราฟชีวิตของผลงาน ไม่ได้ดีไปกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่าอะไรในรอบ ห้าหก ปี เอเวอร์ตันไม่เคยทะลุ แล้วก็ทำลายกำแพง Big Six เลยครับ ทั้งที่มันเป็นเป้าหมายหลักของทีม เอเวอร์ตันเคยจบอันดับ เจ็ด ต่อมาเป็น แปด แล้วก็ แปด สิบสอง และ สิบ ในยุคของอันเช่ โดยค่าเฉลี่ยในแต่ละปีที่เอเวอร์ตันเก็บแต้มได้อยู่ที่ ห้าสิบสาม คะแนน ไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์ ไม่ได้เป็นทีมที่ ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ได้หนีตกชั้นแต่อยู่กลางตาราง มันสวนทางกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปในแต่ละปี ในรอบ ห้าหก ปีคุณลงทุนไป ห้าร้อย ล้าน มันต้องได้ไปอยู่ในพื้นที่ทำเลทองอย่าง top four แล้วครับ แต่สุดท้าย มีเงินใช่ว่าจะซื้อความสำเร็จได้ และมันเป็นสโลแกนสำคัญของเอเวอร์ตันเลย เอเวอร์ตันมีเงินนะครับ มีเงินไม่แพ้เชลซีและก็แมนซิตี้คือมีเงินครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่เจอกุนซือที่ใช่จริงๆ แม้ว่าไม่ได้มีคำถามโลกแตกครับ ถ้าหากวันนั้นเอเวอร์ตันให้เวลากับมาร์ติเนสมากกว่านั้น อีกสักปีสองปี วันนั้นถ้าคุณให้เวลากับมาโกซินบาหรือแม้กระทั่งกับเบนิเตส เอเวอร์ตันจะเป็นอีกทีมหนึ่งหรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้ครับ แต่ผลลัพธ์มันชัดเจนว่าเอเวอร์ตันต้องมีการเปลี่ยนแปลง มันน่าเสียดายตรงที่ว่าในยุคของอันเชลอตติเนี่ยโอ้โห เป็นสิ่งที่แฟนบอลเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะ happy ที่สุดแล้ว เพราะว่าอันเชลอตติเป็นกุนซือระดับ top เป็นกุนซือระดับโลก แต่ถ้าซินเนดินซีดานไม่จากราเรอัลมาดริดผมก็เชื่อว่าอันเช่น่าจะอยู่ในปีนี้ครับ แล้วเขาจะได้ทำงานต่อและทำงานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย แต่ซีดานจากมากระทบชิ่งมาถึงเอเวอร์ตันและเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ของอันเช่ และทุกวันนี้อันเช่ก็มีความสุขดีกับเรอัลมาดริด ส่วนเอเวอร์ตันก็ยังคงพายเรือวนอยู่ในอ่าง เจอกับอุปสรรคเดิมๆ ขวากหนามเดิมๆ ซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของการหากุนซือที่ใช่คือสิ่งสำคัญที่สุด เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอกับคนที่ใช่ลิเวอร์พูลกว่าที่จะเจอเจนคล็อปก็สเปซสปะเหมือนกัน แล้วก็มาเจอคนที่ใช่อย่างเจนคล็อปซิตี้เขาเจอคนที่ใช่จริงๆ อย่างเป๊ปแบบนี้ครับเอเวอร์ตันต้องหาคนนี้ให้ได้ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ หาคนที่ใช่ให้เจอครับ และนี่คือเรื่องต่อมาของประเด็นที่สามมาผ่าในเรื่องของโอกาสสำหรับตัวเต็งนายใหม่ท็อฟฟี่เสียเงินกันนะครับ แน่นอนครับตอนนี้เอเวอร์ตันกำลังเฟ้นหาตัวกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาทำทีมทำทีมแทนเอลราฟา แต่มันก็มีอุปสรรคอีกครับ เพราะว่าอะไรบรรดาเจ้าของบอร์ดบริหาร ซี อี โอ มองไม่เหมือนกันเลยสักคนครับ คนที่ฟาฮัดมูชิรีอยากจะได้ก็คือโชเซ่มูรินโญ่ฟาฮัดมูชิรีบอกว่า เฮ้ย เอเวอร์ตันเนี่ยจากอันเชลอตติมาถึงเอลราฟามันต้องเล่นของใหญ่ของระดับคุณภาพเป็นตัวเก๋าๆ เพียบด้วยบารมีในวงการ ก็เลยมีชื่อของโชเซ่มูรินโญ่ขึ้นมา แต่บอกเลยนะครับ ตอนนี้โมรินโญ่ไม่หลงเหลือสภาพที่ดี ไม่ได้เป็นกุนซือที่ไว้วางใจได้เหมือนที่ผ่านมาแล้ว ส่วนบิลเคนไรท์เขาชอบใคร เขาชอบโรเบโตมาร์ติเนสเล่นของเก่า เอามาเล่าใหม่ แต่ถ้าเอามาร์ติเนสกลับมาผมบอกเลยนะครับว่า แฟนบอลไม่ happy แน่นอน เพราะนี่คือหนึ่งในกุนซือที่มีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับ เกมรับเปื่อยยุ่ยมากครับ เกมรุกเหมือนจะสร้างความ entertain ได้แต่เกมรับเนี่ยคุณแย่ และนาทีนี้เอเวอร์ตันไม่สามารถที่จะเป็นทีมที่เกมรับยุ่ยได้อีกแล้วครับ เป็นทีมที่ต้องมีเกมรับที่แข็งแกร่ง แล้วก็เก็บผลการแข่งขันให้ได้ ต่อมาครับกระแสของแฟนบอล อยากจะเห็นดันแคนเฟอร์กูสันอดีตกองหน้าระดับตำนานของสโมสรเข้ามาคุมทีม นี่อาจจะเป็นคนที่เข้ามามัดใจ ทั้งทีมได้กับช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ เปลี่ยนไปด้วย passion เปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่น เปลี่ยนไปด้วยความทุ่มเท แต่ฟุตบอลในสมัยนี้ครับ จะเอา passion นำเสนออย่างเดียวมันไม่ได้ครับ คุณต้องมีเรื่องของแท็กติกการแก้เกม ซึ่งบิ๊กดัง ยังไม่ได้มีส่วนนี้ แล้วมันอันตรายนะครับ ถ้าหากว่าเขาเข้ามา แล้วถ้าหากว่าผลงานย่ำแย่เนี่ย ผมกล้าพูดเลย แฟนบอลเอเวอร์ตันไม่กล้าที่จะดุด่าแบบเต็มปากหรอกครับ เพราะว่าเขาคือระดับตำนาน หรือแม้กระทั่งเวนรูนี่ที่อาจจะทำผลงานได้ดีกับดาร์บี้ แม้ว่าดาร์บี้เนี่ยจะติดลบ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ตอนนี้ทำแต้มห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ แปด คะแนน เขาทำงานได้ดีนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะ นั่นคือเดอะแชมเปี้ยนชิพ กับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพียบไปด้วยเสือสิงห์กระทิงแรดมันเสี่ยงเกินไปครับ ที่จะเอาคนอย่างเวรูนี่เข้ามากลางคันมันเสี่ยงเกินไป นอกนั้นก็จะมีชื่อของนูโนเอสโตรซันโต เจเนโรกัสซูโซ และอีกหลายๆคนแม้กระทั่ง โอเลนาโซชา ที่ปลุกแฮชแท็กดังขึ้นมาครับในช่วง Twitter เนี่ย ปลุกทอฟฟี่ต้องใช้ลูกอม โอ้โห บอกเลยว่าคนนี้กำลังแผลสดเบอะหวะเลยครับ ไม่ไหวฮะ ใจเขาไม่ได้แน่นอน คนที่ผมชอบมากที่สุดในเวลานี้ และผมเชื่อว่าแฟนบอลเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะเห็นด้วยก็คือแกรมพอตเตอร์แกรมพอตเตอร์ของไบรตันเป็นคนที่ราศีจับเหมือนกันนะครับแกรมพอตเตอร์เนี่ยเป็นกุนซือที่เก่ง ระบบการเล่นชัดเจน เจอใครไม่กลัว และรู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหน เพื่อผลการแข่งขันที่ดี อย่าลืมนะไบรตันกับเอเวอร์ตันเนี่ยเอเวอร์ตันดูดีกว่าในเรื่องของขุมกำลังนักเตะศักยภาพของตัวนักเตะนะครับไบรตันเนี่ยออกจะไปทาง B ลบ C บวกด้วยซ้ำไป แต่เขายังสามารถทำให้ไบรตันเล่นด้วยฟุตบอลที่เป็นระบบในทุกๆเกม เอเวอร์ตันต้องการกุนซือแบบนี้ครับกุนซือที่เข้ามา แล้วสามารถติดตั้งระบบที่ชัดเจน เน้นไปที่ผลการแข่งขันเป็นหลัก แล้วทรงการเล่นไม่สเปะสปะ เพียงแต่ เรื่องของ character ฟุตบอลของไบรตันกับเอเวอร์ตันมันไม่เหมือนกัน ฟุตบอลเอเวอร์ตันเนี่ยจะหนักไปทางดุดันเกรี้ยวกราด อัดเป็นอัดเข้าเป็นเข้าปะทะเป็นปะทะครับ แต่สำหรับไบรตันจะดูเนิบๆสายสวยเชิงเทคนิค มีความแข็งกร้าวเน้นไปที่ประสิทธิภาพ ตรงเนี้ย ก็เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งระหว่างแกรมพอตเตอร์กับเอเวอร์ตันเหมือนกัน อย่างไรก็ตามครับ ถ้าดูจากแคนดิเดตแล้วดูดีกว่าหลายๆ คนกับแกรมพอตเตอร์ที่ ไม่ต้องปรับตัวใดๆด้วยแต่ปัญหาคือไบรตันจะปล่อยมานะครับ นั่นคือ ทั้งหมดครับสำหรับสามประเด็นใหญ่ที่เราคุยกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจแฟนบอลเอเวอร์โตเนียนทั้งโลกด้วยนะครับว่าให้พวกเขากลับมาให้ได้เพราะว่านี่คือหนึ่งในทีมที่เพียบด้วยมนต์เสน่ห์เพียบด้วยประวัติศาสตร์แต่ก็ตกต่ำมาอย่างยาวนาน นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบกันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel อย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณซูซูกิ รถยนต์ซูซูกิ เซเลริโอ ข้อเสนอสุดพิเศษกับซูซูกิ เซเลริโอคอมแพคคาร์สุดคุ้มค่าคุณภาพเกินตัวขับสนุกคล่องตัวและยังประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทสนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร